สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ เจ้าตัว rig หนึ่งพันหกสิบนะครับสามจิกนะครับผม จะมีรายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับประมาณเฉลี่ยต่อวันนะครับผม กินไฟอยู่ที่หกร้อย หกร้อยยี่สิบเอ็ดวัตต์นะครับผมได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โซนะครับผม เดี๋ยวไงก็ ลด temp มาก่อนนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า rig นี้นะครับผม ใครอยากได้นะครับ ผมรับประกอบ พร้อมนัดรับถึงมือนะครับผม ที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมปรับ พัดลมสักแปดสิบเดี๋ยวผมไม่ผมไม่ออโต้แล้วกัน สำหรับใครอยากได้เจ้าชุดนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ละผมรับประกอบนะครับผมก็คือ จะอยู่ในช่วงราคาประมาณ เจ็ดหมื่นนะครับผม นัดรับได้นะครับที่กรุงเทพนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นเจ้าตัวพันหกสิบนะครับผม พันหกสิบสามจิก เป็นอะไรวะพันหกสิบสามจิกเป็นของ ASUS นะครับ Duo นี่นะครับผม เจ้าตัวนี้เลย สองพันหลม มาเลย ใครอยากได้ก็ ทักมานะครับผมแล้วก็สอบถามรายได้ โซตกว่ะ ก็เท่านี้ครับผมประมาณนี้แหละ limit temp ที่เจ็ดสิบแล้วกันครับผม เพราะว่าพัดลมมันวิ่งแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเบามากนะครับ ก็ปรับให้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็น่าจะได้นะครับผมซึ่ง เป็นผลดีนะครับ ทำให้การ์ดไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่เป็นผลเสียของพัดลมเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ารันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม นะครับแล้วต่อไปนี้ นี่นะครับผมเนี่ย อันนี้ก็เป็น ของประกอบครบเซตเลยนะครับผมใช้ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro Gaming นะครับผมแล้วก็ Pentium อี สี่ สี่ ศูนย์ นะครับผม ครบประมาณเท่านี้ครับ ก็คือถ้าอยากได้ก็ทักไลน์มาครับผม คือ ของอ่ะ อาจจะต้องรอจองคิวหรือประมาณอะไรอย่างนี้สักหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรของตลอดนะครับ เอ้ยของอ่ะมีตลอดแต่ว่า มันจะหมดไงครับผม ยังไงจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ